ส่วนครูมวยไทยบุรีรัมย์นะฮะก็คือคุณปราโมทหอยมุกนี่ท่านอายุ77แล้วฮะเจ้าของค่ายมวยหนองกี่พาหุยุทธโอ้อันนี้ดังมากนะ นำพลหนองกี่พาหุยุทธเนี่ยผมจำได้ นะนำขบวนอย่างเงี้ยนักมวยชื่อดังนะฮะ แต่ครูมวยคือครูปราโมทได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ด้วยฮะ กรณีที่กัมพูชาเนี่ยจะเปลี่ยนชื่อการแข่งขันไปเป็นกุนขแมร์ ในกีฬาซีเกมที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพนะ เจ้าของค่ายหนองกี่พาหุยุทธบอกเลยว่า ด้วยศักดิ์ศรีและความเป็นไทยเนี่ยไม่ควรส่งไปร่วมแข่งเลยฮะ
ประเทศหนึ่งเขาไปเปลี่ยนชื่อโดยไม่ใช้ชื่อมวยไทยเนี่ยข้อแตกต่างมันแตกต่างกันยังไงคะ
ความจริงเป็นเรื่องน่าอับอายมากนะ สำหรับประเทศเขมรเนี่ยย้อนหลังไปประมาณสัก10 กว่าปีเนี่ยได้ไปแอบอ้างว่าประเทศไทยเนี่ยเอา วิชามวย มาจากประเทศเขมรมันคือมวยสุวรรณภูมิแอบอ้างอย่างนั้นคราวนี้ตอนนี้ยิ่งเหิมเกริมใหญ่เหิมเกริมก็คือว่ามวยที่ประเทศทุกประเทศทั่วโลกนะมัน เขา <coughs> พูดง่ายๆว่ามันบูม
กุนขแมร์อันนั้นมันแตกต่างกับเรายังไงคะ
ครับ แตกต่างคือเขาแอบอ้างนะพูดง่ายๆแอบอ้างว่าเขาเป็นต้นกำเนิด แม่ไม้มวยไทยทั้งหมดมีอยู่30ท่านะครับแต่ว่าครูมวยสมัยใหม่พากันคิดค้นใหม่เพิ่มอีก53ท่า บวก แล้วก็เป็น83ท่าคราวนี้เวลาเรียนจริงๆทำไมจะเรียนไหว ต้องเรียนไปเรียนเป็นปี แต่เดี๋ยวนี้ที่จีนนะที่ไปดูวัดเซาหลินเปลี่ยนใหม่หมดเลยสอนมวยไทย
ต่างชาติก็เริ่มมาสอนมวยไทยกันแล้วนะคะ
กับสอนมวยไทยเพราะว่ามวยไทย
แสดงว่าเขาก็ได้มาฝึกที่เมืองไทยใช่ไหมคะ
กับมีเสน่ห์กว่าลูกศิษย์ที่นี่ก็ไปสอนที่จีนที่อะไรเยอะแยะ
ประเทศหนึ่งเขาไป
คือตอนหลังเนี่ยท่านเล่าเกร็ดความรู้นะฮะมวยไทยดั้งเดิมมีท่าการต่อสู้อยู่30ท่า ต่อมามีการคิดค้นท่ามวยไทยขึ้นมาอีก53รวมเป็น83ท่าเป็นศิลปะมวยไทยมาแต่ครั้งในอดีตปัจจุบันเนี่ยคนทั่วโลกนิยมมาศึกษาเรียนรู้ที่เมืองไทย แล้วมีนักมวยไทยไปเป็นครูที่ต่างประเทศจำนวนมาก มวยไทยคือมวยไทย เป็นของไทยฮะ นี่เจ้าของค่ายมวยหนองกี่พาหุยุทธนะอันนี้จากบุรีรัมย์นะ ทางบัวขาวในสุรินทร์นี่บุรีรัมย์ ทางอีสาน ทางใต้ติดกับกัมพูชาทั้งนั้นนะซึ่งจริงๆเนี่ยก็บ้านพี่เมืองน้องกัน นะก็เป็นเพื่อนบ้านกันนั่นแหละศักดิ์ศรีเนี่ยก็ไม่ต่างกันหรอกแต่พอมันมีประเด็นแบบนี้เนี่ย
นำขบวน
ก็แสดงความเห็นด้วยจุดยืนที่อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริง
อันนี้ไปแค่มวยไทยอเมริกา
เพราะว่ามวยไทยเนี่ยของเราก็มีมาตั้งแต่นานแล้วจริงๆ